ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WKP Auto ช่องของคุณสำหรับการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับยานยนต์แห่งอนาคต โดรนและเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวิดีโอวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับโดรนรบไร้คนขับแห่งอนาคต 2026 M Solar-X ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการบินไร้คนขับรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจที่ต้องการสมรรถนะสูงและการปฏิบัติการในสนามรบที่ล้ำสมัย โดรนลำนี้โดดเด่นไม่เพียงแค่รูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและล้ำยุค แต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยภายในตัวเครื่อง M Solar-X ได้รับการออกแบบโดยมุ่งเน้นที่ความประหยัดพลังงาน ระบบอัจฉริยะและความหลากหลายในการใช้งานหนึ่งในจุดเด่นที่โดดเด่นที่สุดของโดรนรุ่นนี้ คือระบบแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งไว้ในตัวปีก ซึ่งสามารถชาร์จไฟขณะบินโดยตรงจากแสงอาทิตย์ แผงพลังงานแสงอาทิตย์เหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำหน้าที่ในการผลิตพลังงาน แต่ยังกลมกลืนเข้ากับโครงสร้างแอโรไดนามิกที่ออกแบบมาอย่างเฉียบคม ส่งผลให้สามารถล่องหนจากเรดาร์และบินได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง โดรนรุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดที่สามารถสลับระหว่างโหมดพลังงานไฟฟ้าและเจ็ตได้ตามความเหมาะสม ซึ่งให้ทั้งความเงียบและความเร็ว สามารถบินลาดตระเวนแบบเงียบๆด้วยระบบไฟฟ้าและเข้าสู่โหมดโจมตีด้วยความเร็วสูงในทันทีเมื่อเปิดใช้โหมดเจ็ต ความสามารถในการสลับโหมดนี้ช่วยให้มีความได้เปรียบในภารกิจที่ต้องการความคล่องตัว ความเงียบและการตอบสนองอย่างรวดเร็ว โครงสร้างของตัวโดรนทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบารุ่นใหม่ พร้อมเคลือบสารดูดซับคลื่นเรดาร์ทำให้สามารถล่องหนได้ดีมากรูปลักษณ์มีความแหลมคมมีครีบหางคู่ และไม่มีห้องนักบินซึ่งเหมาะกับการปฏิบัติภารกิจลับเป็นอย่างยิ่ง โดรนลำนี้ควบคุมโดยระบบ AI อัจฉริยะที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลภารกิจแบบเรียลไทม์และปรับเส้นทางการบินหรือกลยุทธ์การรบได้โดยอัตโนมัติ แต่ในกรณีที่จำเป็นผู้ควบคุมยังสามารถสั่งการด้วยตนเองได้ ในด้านสมรรถนะ M Solar-X มีความเร็วสูงสุดมากกว่าแมท 1.6 และเพดานบินที่สูงกว่า 60,000 ฟุตระยะเวลาการบินยาวนานกว่ามาก เนื่องจากการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ร่วมกับระบบจัดการพลังงานที่มีประสิทธิภาพ โดรนสามารถบินได้ต่อเนื่องมากกว่า 36 ชั่วโมงภายใต้สภาพที่เหมาะสมเหมาะสำหรับภารกิจสอดแนมและตรวจการระยะยาว ระบบอาวุธภายในเป็นแบบซ่อนเพื่อคงคุณสมบัติพรางตัวทางเรดาร์ สามารถบรรทุกขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ลูกระเบิดนำวิถีและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ช่องอาวุธสามารถเปิดปิดอย่างรวดเร็วขณะโจมตี เพื่อลดโอกาสในการตรวจจับ ระบบอัจฉริยะในเครื่องรวมถึงการตรวจจับภัยคุกคาม การต่อต้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ และการถ่ายทอดข้อมูลแบบเรียลไทม์สู่ศูนย์ควบคุม ใช้เซ็นเซอร์หลายประเภทในการเฝ้าระวังเป้าหมายในภูมิประเทศและสภาพอากาศที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังสามารถทำงานร่วมกับโดรนลำอื่นแบบฝูงโดยใช้การสื่อสารเข้ารหัส แบ่งปันข้อมูลระหว่างกันในการปฏิบัติการร่วม M Solar-X เป็นก้าวสำคัญของอนาคตแห่งการรบทางอากาศและเทคโนโลยีทางทหาร ไม่ใช่เพียงแค่โดรนธรรมดาแต่มันคือเครื่องจักรอัจฉริยะที่สามารถปฏิบัติภารกิจซับซ้อนได้ด้วยตัวเอง ใช้งานได้นานกว่าบินได้ไวกว่าพร้อมกับความสามารถในการล่องหนทำให้เป็นหนึ่งในโดรนที่ทรงพลังที่สุดที่คาดว่าจะถูกนำมาใช้ในภารกิจจริงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามเทคโนโลยีแห่งอนาคตทั้งในด้านยานยนต์และการทหาร อย่าลืมกดติดตามช่อง WKP Auto ของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในวิดีโอต่อไป